ก็กราบสวัสดีน้องๆที่น่ารักทุกคนกันด้วยนะครับวันนี้ก็อยู่กับพี่เหมือนเดิมอยู่ช่องพี่เหมือนเดิมอีกแล้วนะครับเนาะวันนี้พี่ก็จะมาสอนดึงหัวแบบคมๆนะครับเนาะมือใหม่ก็สามารถดึงได้นะครับเนาะแล้วก็อันที่พี่จะมาสอนวันนี้นะครับหรือว่าตั้งค่าที่พี่จะมาสอนวันนี้นะครับเนาะสามารถตั้งค่าได้นะครับน้องๆก็คืออย่างที่หลายคนขอมานะครับเนาะว่าอยากให้พี่สอนตั้งค่าซัมซุงอะไรประมาณนี้นะครับน้องๆก็คือตั้งค่าที่พี่จะมาสอนวันนี้นะครับเนาะตั้งค่าได้ทั้งระบบ Android นะครับเนาะมีทั้งซัมซุงนะครับน้องๆก็ Oppo นะครับเนาะ Huawei ด้วยนะครับวงน้องก็จะประมาณนี้เลยนะครับเนาะสำหรับวงน้องคนไหนนะครับที่แบบว่าอยากตั้งค่าตามนะครับเนาะสามารถตั้งค่าตามได้เลยนะครับแล้วก็พี่บอกเลยนะครับเนาะว่าดึงหัวเข้าง่ายมากๆนะครับเนาะมีโอกาสติดหัว เก้าสิบแปดเปอร์เซ็นต์ เลยนะครับเนาะก็ถือว่าเยอะมากๆนะครับเนาะแล้วที่สำคัญก็คือมือใหม่ก็สามารถดึงได้นะครับเนาะพี่บอกเลยนะครับว่าไม่ต้องมีฝีมือนะครับเนาะเพียงแค่เราฝึกเล็กๆน้อยๆนะครับก็สามารถดึงหัวได้แล้วนะครับเนาะก็ จะประมาณนี้เลยนะครับเนาะสำหรับวงน้องคนไหนนะครับที่แบบว่าอยากดึงหัวคมๆนะครับเราต้องดูคลิปนี้นะครับเพราะว่าคลิปนี้พี่จะมาสอนแบบละเอียดเลยนะครับเนาะไม่ว่าจะเป็นการตั้งค่าหรือว่าการดึงหัวนะครับเนาะแล้วก็จะมาบอก ดี พี ไอ ด้วยนะครับเนาะก็จะประมาณนี้เลยนะครับก็คือก่อนอื่นเลยนะครับเนาะถ้าจะดึงหัวเป็นตั้งค่าเราต้องดีก่อนนะครับวงน้องก็อย่างที่พี่บอกเลยนะครับว่าถ้าเราดึงหัวเก่งแล้วนะครับเนาะถ้าตั้งค่าไม่ดีโอกาสติดหัวก็จะน้อยนะครับเนาะแต่วันนี้พี่เอาตั้งค่ามาฝากด้วยนะครับวงน้องก็จะเป็นทางด้านของตั้งค่าหรือว่าการตอบสนองนะครับเนาะที่แบบว่าวันนี้พี่จะมาบอกนะครับเนาะตั้งค่าตัวนี้นะครับวงน้องสามารถใช้ได้นะครับเนาะในระบบ Android นะครับไม่ว่าจะเป็นทางด้านของ Samsung Oppo Huawei นะครับเนาะหรือว่ารุ่นอื่นๆอีกนะครับวงน้องที่แบบว่าตั้งค่าได้นะครับเนาะก็คือพี่จะเริ่มจากมุมมองอิสระก่อนละกันนะครับเนาะสำหรับมุมมองอิสระนะครับวงน้องก็ตั้งไปเลยห้าสิบนะครับเนาะมุมมองอิสระนะครับวงน้องพี่ขออธิบายเพิ่มนะครับถ้าคนไหนนะครับเนาะที่แบบว่าตั้งมุมมองหรือว่าเปิดมุมมองอยู่นะครับเนาะก็ให้ตั้งห้าสิบนะครับเนาะหรือว่าถ้าคนไหนนะครับเนาะที่แบบว่าไม่ได้เปิดมุมมองนะครับเนาะก็ปิดไปได้เลยนะครับวงน้องเออก็จะประมาณนี้เลยนะครับเนาะเพราะว่ามุมมองไม่ได้เกี่ยวกับการตั้งค่านะครับเนาะก็ใช้แค่เราไว้มองเห็นเฉยๆนะครับเนาะก็จะประมาณนี้เลยนะครับวงน้องอย่าเข้าใจผิดละกันนะครับเนาะอันนี้ก็ขออธิบายเพิ่มเติมละกันสำหรับมุมมองนะครับก็เป็นทางด้านของมุมมองอิสระนะครับเนาะถ้าใครอยากตั้งก็สามารถตั้งตามพี่ได้นะครับเนาะเพราะว่าไม่ได้ช่วยอะไรในการดึงหัวนะครับเนาะใช้เพียงแค่แบบว่าไว้มองนะครับเนาะแต่ก็สำคัญเหมือนกันนะครับเนาะก็จะประมาณนี้เลยนะครับวงน้องก็ตั้งอยู่ที่ห้าสิบนะครับเนาะถ้าใครอยากตั้งตามก็จะประมาณนี้เลยนะครับเนาะแต่พี่จะตั้งทุกที่นะครับเนาะไม่รู้เป็นอะไรเพราะว่าพี่ตั้งมุมมองครั้งไหนนะครับวงน้องก็คือจะดึงหัวขึ้นทุกที่นะครับหลายๆคนนะครับก็ยังไม่รู้นะครับเนาะส่วนพี่นะครับวงน้องพี่ตั้งครั้งไหนนะครับเวลาพี่ไปดึงหัวนะครับก็คือจะได้ทุกทีนะครับเนาะดึงหัวขึ้นทุกทีนะครับแล้วก็อันต่อมานะครับเนาะลำกล้อง sniper นะครับวงน้องก็คือสำหรับลำกล้อง sniper นะครับเนาะพี่จะตั้งอยู่ประมาณนี้นะครับวงน้องก็อยู่ที่ประมาณยี่สิบนะครับเนาะสำหรับลำกล้อง sniper นะครับใครที่แบบว่าเล่น sniper นะครับเนาะหรือว่าอยากดึงหัวคมๆนะครับเนาะให้ตั้ง snipe ต่ำๆนะครับวงน้องก็คือ ตั้ง sniper นะครับเนาะต่ำๆไว้ก่อนนะครับก็อยู่ที่ ยี่สิบนะครับเนาะจะช่วยในการดึงหัวนะครับวงน้องเออก็จะประมาณนี้เลยนะครับเนาะพี่บอกเลยนะครับว่าวันนี้นะครับพี่เอาสูตรลับมาบอกหรือว่าบอกเทคนิคเลยนะครับเนาะแล้วก็ scope คูณสี่นะครับสำหรับ scope คูณสี่ก็อยู่ที่ ห้าสิบ เท่านั้นนะครับวงน้อง พี่บอกเลยนะครับเนาะว่า scope คูณสี่สำคัญมากๆนะครับเนาะให้เราตั้งไปอยู่ที่ ห้าสิบ เท่านั้นนะครับอย่าเกินนี้นะครับก็คือต้อง ห้าสิบ เป๊ะๆด้วยนะครับเนาะเรียกได้ว่าที่พี่ตั้งมานะครับเนาะต้องเป๊ะด้วยนะครับแล้วก็ scope คูณสองนะครับเนาะก็อยู่ที่ สี่สิบห้าครับวงน้องก็คือสำหรับ scope คูณสองนะครับเนาะก็อยู่ที่ สี่สิบห้า ประมาณนี้นะครับแล้วก็กล้องนะครับ red dot นะครับอันนี้สำคัญมากๆนะครับวงน้องก็คือกล้อง red dot นะครับเนาะให้เราใส่ไปเลยนะครับวงน้องก็อยู่ที่ เก้าสิบ นะครับเนาะก็จะประมาณนี้เลยนะครับวงน้องย้ำนะครับเนาะว่ากล้อง red dot สำคัญนะครับเนาะเพราะว่าเวลาดึงหัวนะครับเนาะเราจะไม่ได้ใช้ scope อะไรมากนะครับเนาะก็คือส่วนมากจะเป็นทางด้านของ red dot นะครับเนาะก็จะประมาณเลยนะครับแล้วก็มองรอบๆนะครับเนาะก็สำคัญเหมือนกันนะครับวงน้องก็เวลาเราปัดหน้าจอหรือว่าเวลาเราดึงหน้าจอขึ้นนะครับเนาะก็คือจะได้ลื่นๆนะครับก็มองรอบๆนะครับเนาะให้เราใส่ไปเลยเต็ม max นะครับเนาะก็จะประมาณนี้เลยนะครับวงน้องพี่บอกเลยนะครับเนาะว่าสูตรนี้นะครับเนาะหรือว่าตั้งค่าตัวนี้นะครับก็เป็นตั้งค่าที่แบบว่านักแข่งใช้กันเลยนะครับเนาะก็จะประมาณนี้เลยนะครับวงน้องก็ถือว่าเป็นตั้งค่าที่โหดมากๆนะครับเนาะเพราะว่าพี่ไปลองมาแล้วนะครับเนาะอันไหนที่พี่ว่าดีก็ต้องดีนะครับวงน้องเพราะว่าทุกอย่างที่พี่จะมาโพสต์คลิปนะครับเนาะพี่ไปลองมาแล้วนะครับเนาะก็คือพี่ไปดึงหัวมาแล้วครับเนาะพี่บอกเลยนะครับว่าเข้าหัวง่ายมากนะครับเนาะแต่นะครับวงน้องก็คือมีเพิ่มเติมนะครับเนาะในเรื่องของกราฟิกนะครับแล้วก็ในเรื่องของการควบคุมนะครับเนาะเดี๋ยวพี่จะเข้าให้ดูแล้วกันนะครับเนาะก็จะประมาณนี้เลยนะครับวงน้องพี่บอกเลยนะครับเนาะว่าเรามาดูทางด้านของการควบคุมดีกว่านะครับเนาะสำหรับใครนะครับที่แบบว่าอยากได้นะครับเนาะในการควบคุมก็จะเป็นประมาณนี้นะครับวงน้องก็แคปหน้าจอไว้ได้เลยนะครับเนาะก็ไม่มีอะไรมากนะครับวงน้องแต่ที่สำคัญนะครับก็คือจะเป็นทางด้านของตัวนี้นะครับก็คือแบบว่านี่เลยนะครับวงน้องอันนี้นะครับเนาะจะเป็นพระเอกเลยนะครับก็เป็นทางด้านของกราฟิกนะครับเนาะหลายๆคนนะครับที่แบบว่ามาคอมเมนต์นะครับว่าต้องตั้งกราฟิกอะไรประมาณไหนนะครับพี่บอกเลยนะครับเนาะว่ากราฟิกนะครับเนาะเป็นตัวนะครับที่แบบว่าทำให้โทรศัพท์เราหน่วงนะครับเนาะดึงหัวไม่ขึ้นบ้างนะครับเนาะหรือว่าทำให้โทรศัพท์เรานะครับวงน้องก็คือพี่บอกเลยนะครับเนาะว่าดึงหัวยากมากๆนะครับเนาะต้องตั้งให้ตรงกับสเปคโทรศัพท์ด้วยนะครับก็คือถ้าโทรศัพท์คนไหนนะครับเนาะโหดๆก็ตั้งแบบนี้ได้เลยนะครับเนาะก็ตั้ง max แบบนี้ได้เลยนะครับเนาะหลายๆคนมาคอมเมนต์นะครับเนาะโทรศัพท์ผมแรงผมตั้ง max ไปเลยนะครับเนาะอันไหนผมก็เปิดแบบนี้เลยนะครับเนาะก็คือเปิดไปทุกอันแบบนี้เลยนะครับเนาะมีอันไหนผมก็เปิดไปเลยนะครับเนาะเพราะว่าโทรศัพท์ผมแรงนะครับผมน้องพี่บอกเลยนะครับเนาะว่าการที่เราเปิดไปทุกอันนะครับเนาะก็คือไม่ได้เป็นเรื่องดีนะครับเนาะก็จะประมาณเลยนะครับวงน้องนี่นะครับเนาะก็คือถ้าเราเปิดไปแบบนี้นะครับเนาะไม่ได้เป็นเรื่องดีเลยนะครับวงน้องให้เราปิดแบบนี้นะครับเนาะเดี๋ยวพี่จะบอกปิดแล้วกันนะครับเนาะว่าต้องปิดประมาณไหนนะครับวงน้องนี่เลยนะครับเนาะสองอันด้านล่างปิดนะครับเนาะแล้วก็ในส่วนตรงนี้นะครับเนาะก็คือในส่วนตรงนี้นะครับเนาะก็ปิดไปเลยนะครับเนาะก็ไม่ว่าจะเป็นทางด้านของ frame rate นะครับเนาะก็อยู่ให้ทั่วไปนะครับวงน้องก็คือแบบว่าให้อยู่ประมาณทั่วไปนะครับเนาะก็จะประมาณเลยนะครับเนาะพี่บอกเลยนะครับว่า อันนี้นะครับเนาะสำคัญมากๆโทรศัพท์โหดเท่าไหร่นะครับเนาะก็ต้องตั้งประมาณนี้นะครับเนาะจะดึงหัวง่ายมากๆนะครับเนาะสำหรับการตั้งกราฟิกครับวงน้องอันนี้นะครับเนาะก็เป็นแบบโทรศัพท์แรงๆนะครับเนาะนี่เลยนะครับวงน้องก็เป็นแบบโทรศัพท์แรงๆนะครับเนาะที่แบบว่าจะได้ตั้งหัวประมาณนี้นะครับเนาะไม่ใช่ตั้งหัวนะครับวงน้องก็คือตั้งค่าประมาณนี้นะครับเนาะแล้วก็อันนี้นะครับเนาะก็ไม่ต้องเปิดขั้นสูงนะครับเนาะให้เราเปิดทั่วไปนะครับเนาะก็จะประมาณนี้เลยนะครับวงน้องก็ถือว่าตั้งค่าแบบนี้นะครับเนาะสำหรับโทรศัพท์ที่แบบว่ามีความจำนะครับเนาะเยอะๆแล้วก็มีแรมนะครับเนาะหรือว่าแรมนะครับประมาณหกกิกขึ้นไปนะครับเนาะก็จะประมาณเลยนะครับแล้วก็คนไหนนะครับเนาะที่มีแรมประมาณสามกิกหรือว่าสี่กิกนะครับเนาะพี่แนะนำเลยนะครับวงน้องก็คือนี่เลยนะครับเนาะสองอันนี้เลยนะครับเนาะอันที่หนึ่งนะครับก็เป็นราบลื่นนะครับอันที่สองก็เป็นทางด้านของมาตรฐานนะครับเนาะก็จะประมาณนี้เลยนะครับวงน้องพี่บอกเลยนะครับเนาะว่าสองอันนี้นะครับเนาะก็คือจะเป็นโทรศัพท์ที่แบบว่าต่ำลงมานิดนึงนะครับเนาะแล้วก็เรื่องอันนี้นะครับวงน้องพี่บอกเลยนะครับเนาะว่าสำคัญยิ่งกว่านะครับก็เป็นทางด้านของ ดี พี ไอ นะครับเนาะให้เราไปเปิด ดี พี ไอ หรือว่าไปตั้งค่า ดี พี ไอ นะครับเนาะก็ให้เราเข้ามาตรงนี้ได้เลยนะครับเนาะผู้พัฒนาซอฟต์แวร์นะครับวงน้องเราก็เลื่อนนะครับเนาะให้เลื่อนหาคำว่า ดี พี ไอ นะครับเนาะก็จะประมาณเลยนะครับวงน้องก็คือเดิมจากโรงงานนะครับเนาะทุกรุ่นจะเป็นสามร้อยหกสิบนะครับเนาะก็จะประมาณนี้เลยนะครับวงน้องนี่นะครับเนาะอยู่ที่สามร้อยหกสิบประมาณนี้นะครับเนาะให้เราเปลี่ยนไปได้เลยนะครับวงน้องประมาณเจ็ดร้อยแบบนี้ได้เลยนะครับเนาะให้เราเปลี่ยนใส่เจ็ดร้อยแบบนี้ได้เลยนะครับเนาะแต่ถ้ายังช้านะครับวงน้องก็คือยังช้าอยู่นะครับน้องก็ให้เราใส่ไปเลยนะครับเนาะ หนึ่งพัน นะครับวงน้องพี่บอกเลยนะครับเนาะว่าถ้าโทรศัพท์เราช้าก็ใส่ไปเลย หนึ่งพัน นะครับเนาะส่วนใครที่แบบว่าโทรศัพท์นะครับกลางๆหรือว่ายังเพิ่งหัดเล่นนะครับก็อยู่ที่เจ็ดร้อยนะครับเนาะกำลังพอดีนะครับวงน้องเออก็จะประมาณเลยนะครับเนาะส่วนใครที่แบบว่าฝึกมาได้นิดนึงแล้วนะครับเนาะพี่บอกเลยนะครับว่าสำคัญมากๆนะครับวงน้องก็คือให้ตั้งค่าอยู่ที่แปดร้อยนะครับเนาะก็เป็นทางด้านของแปดร้อย ดี พี ไอ นะครับเนาะก็จะประมาณนี้เลยนะครับวงน้อง ก็ถือว่าอันนี้นะครับเนาะก็เป็นทางด้านของตั้งค่านะครับเนาะ ดี พี ไอ ที่แบบว่าทุกคนจะได้ตั้งนะครับวงน้องหรือว่าไม่ตั้งก็ได้นะครับเนาะแต่อาจจะดึงหัวยากนะครับเนาะก็จะประมาณนี้เลยครับวงน้องเพราะว่าถ้าเราตั้ง ดี พี ไอ นะครับจะเพิ่มในการดึงหัวนะครับเนาะถึง แปดสิบเปอร์เซ็นต์ นะครับวงน้องพี่บอกเลยนะครับเนาะว่าปกตินะครับเนาะก็ดึงหัวนะครับพี่บอกเลยนะครับว่าติดง่าย เก้าสิบแปดเปอร์เซ็นต์ แล้วนะครับเนาะบวกตั้ง ดี พี ไอ ไปอีก แปดสิบเปอร์เซ็นต์ นะครับเนาะก็เท่ากับว่านะครับวงน้องเกินร้อยแน่นอนนะครับเนาะก็จะประมาณนี้เลยนะครับวงน้องสามารถตั้งแบบนี้ได้เลยนะครับเนาะอันนี้ก็เป็นแบบว่าตั้งค่าทั้งหมดนะครับเนาะที่แบบว่าพี่มาบอกนะครับวงน้องก็คือสามารถตั้งได้ทั้งระบบ Android นะครับเนาะระบบ Samsung นะครับวงน้องหรือว่า Oppo Huawei นะครับเนาะก็สามารถตั้งได้นะครับใครที่แบบว่าเล่นรุ่นนี้อยู่นะครับวงน้องก็จะประมาณนี้เลยนะครับเนาะสำหรับใครนะครับที่แบบว่าเล่นโทรศัพท์รุ่นไหนอะไรยังไงนะครับเนาะก็คอมเมนต์มาได้นะครับเนาะเดี๋ยวพี่ทำการตั้งให้หรือว่ามาบอกให้นะครับว่าต้องตั้งอะไรประมาณไหนนะครับเนาะถึงจะดึงหัวขึ้นนะครับวงน้องเออก็จะประมาณนี้นะครับวงน้องก็เป็นไงบ้างครับวงน้องสำหรับนี้นะครับเนาะคลิปของพี่ก็จบไปประมาณนี้แล้วนะครับสำหรับวงน้องคนไหนนะครับเนาะที่แบบว่าเข้ามาแล้วยังไม่ได้กดไลค์กดแชร์นะครับก็ฝากกดไลค์กดแชร์คนละหนึ่งทีก่อนละกันนะครับเนาะแล้วก็สำหรับวงน้องคนไหนนะครับเนาะที่แบบว่า อยากได้ในส่วนของฟรีนะครับเนาะถ้าอยากได้ในส่วนของฟรีนะครับก็เข้ามาแล้วนะครับเนาะก็ฝากกดไลค์กดแชร์ได้เลยนะครับถ้าคลิปนี้มีคนดูเยอะนะครับเดี๋ยวพี่ทำการแจกของฟรีให้นะครับเนาะก็จะประมาณนี้เลยนะครับวงน้องเราก็สำหรับวงน้องคนไหนนะครับเนาะที่แบบว่าอยากได้อะไรก็สามารถคอมเมนต์มาได้นะครับเนาะบางทีพี่ไม่รู้นะครับเนาะก็คือคอมเมนต์มาบอกได้นะครับเนาะสำหรับคลิปนี้พี่ก็ไม่มีอะไรมากนะครับวงน้องพี่ก็ขอตัวลาเพียงเท่านี้แล้วกันนะครับเนาะไว้เจอกันใหม่คลิปวันพรุ่งนี้แล้วกันนะครับวงน้องมาดูนะครับว่าพี่จะแจกของนะครับเนาะอะไรนะครับพี่ก็อยากรู้เหมือนกันนะครับวงน้องเพราะว่าพี่ให้โหวตไปเมื่อเช้าแล้วนะครับเนาะก็จะประมาณนี้เลยนะครับวงน้องไว้เจอกันใหม่วันพรุ่งนี้แล้วกันนะครับเนาะบ๊ายบาย